ทำประกันประเภทหนึ่ง ทำไมคุ้มครองให้ประเภทสาม ทำไมไม่คุ้มครองรถเรา โกงหรือเปล่า ประกันภัยไม่โกงหรอกครับ โกงไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามีหน่วยงานคปภ.คุ้มครองอยู่นะครับ ที่เราคุ้มครองประเภทสาม หมายความว่าขณะที่เราทำประกันประเภทหนึ่งนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่บริษัทประกันยังไม่ได้มาถ่ายรูปรถของเรา เพราะนั้นจึงยังไม่คุ้มครองรถของเรา ก็จะคุ้มครองแต่รถของคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามนะ ก็จะเป็นประเภทสาม รอจนเจ้าหน้าที่มาถ่ายรูปรถของเราแล้ว รู้ว่ารถของเรามีสภาพเป็นแบบไหน จึงคุ้มครองรถของเราเป็นประเภทหนึ่งตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่ประกันเดิมจะหมด ควรจะต้องทำล่วงหน้าอย่างน้อย สิบสี่ วันนะครับ จึงจะคุ้มครองต่อเนื่องในกรณีที่เปลี่ยนบริษัทประกันใหม่ครับ